เอาไปเรื่อยจนกว่าข่อยได้
วันนี้จะมาสอนพับเต็นท์นะครับ เต็นท์สปริง นะฮะ เอาปลายมาครับ เอาปลายมาไว้ก่อน จากนั้นเอาตีนงับไว้ครับ เอาปลายกับส้นข้างหนึ่งเกี่ยวเข้าหากันครับ จากหั้นหมุนครับ เอาเกี่ยวอันสุดท้ายครับ งับขึ้นมา ให้มาสนิทกันก็จะได้เป็นวงกลมครับ เรียบร้อยครับ การพับเต็นท์สปริงง่ายๆครับ บ่ต้องยุ่งยาก สมัยใหม่ครับ เพราะสมัยเก่าเราต้องใช้ขามากางโน่นนี่นั่น เสียเวลาครับ มีซอง มีกระเป๋าเป้ใส่ครับ เวลากางก็ง่ายครับ ดึงออกมาครับ ขึงออกก็เป็นเต็นท์ให้เราเรียบร้อย
เอาใหม่อีกรอบไหม กำลังเป็นนะ นี่ค่ะ